เอาละครับเปิดหัวคู่แรกครับ ดูให้ดีครับ กำปั้นกับนักแข้งครับคู่นี้
ต่อยนักมวยไทยนี่โอ้โหร่วงพลอยมาหลายรายครับ
มวยไทย5ยกมวยสากล แล้วดูพลังกำปั้นครับแม่
โอ้ยลำตัวสลับใบหน้าครับยัก
โอ้โหเตะแต่ละดอกเอาละครับ
ต่อยไม่ขาว
อ้าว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 
มาอีกแล้ว
เริ่มเข้าครับ2 3
โอ้โหแข้งขวาก็ดีดเร็วขึ้นเลยครับมังกรขาวครับ
ต้องรัวแล้วครับใครที่ชอบกำปั้นของมุสตาฟา
โอ้โหกลางหลังนี่แดงเถือกไปหมดเลยครับมอสซาฟาครับ รับแข้งขวาแบบนี้ครับ พอหนักเป็นเบาครับโอ้โหศอกซ้ายงัด ยังไงครับ นี่แหละครับแข้งขวาอัดไปอีกแล้ว ต้องออกแรงเป็น2เท่าแล้วครับโอ้โห
เตะขวาแต่ละทีครับแม่ เอาครับยังกัดฟันบวกครับ แอนเอลเอาชายโครงรับและกะจะสวนจังหวะสอง
ต้องเดินนะครับไม่งั้นกรรมการจะเตือน โอ้แข้งขวาออกตลอดครับ แล้วหมัดนี่มันออกไม่ทันแข้งซะด้วย
โดนหมัดเหมือนกันครับ
แหมมุตฟาก็บอกว่าอยู่ข้างล่างข้างบนนี่มันต่างกันละเพื่อน โอ้โหโดนเต็มๆกำปั้นนะครับแต่ว่ายังทนได้ครับ
โอ้โหดูภาพช้าครับแม่ ขวาเตะแล้วโหนเลยนะครับ นี่ครับรวบโหนเอาน้ำหนักตัวกดลงไป
ผ่านมา
โอ้ยลูกนี้แทง <laughs> แต่คงไม่ยังเจตนานะครับจังหวะยกไปพอดีครับ ดีว่าไม่เต็มแรงไม่เต็มใบดูแข้งขวาครับคืนสนุกเลยนะครับ แข้งกับกำปั้นครับ แล
ถือว่าใส่กันเต็มพิกัดนะครับ
กกัน ตลอดทั้ง3ยกแหละครับ9นาที
โอ้โหโดนเต็มๆกำปั้นนะครับแต่ว่ายังทนได้ครับ
โอ้โหดูภาพช้าครับแม่ ขวาเตะแล้วโหนเลยนะครับ นี่ครับรวบโหนเอาน้ำหนักตัวกดลงไป
ผ่านมา
โอ้ยลูกนี้แทง <laughs> แต่คงไม่ยังเจตนานะครับจังหวะยกไปพอดีครับ ดีว่าไม่เต็มแรงไม่เต็มใบดูแข้งขวาครับคืนสนุกเลยนะครับ แข้งกับกำปั้นครับ แล
ถือว่าใส่กันเต็มพิกัดนะครับ
กกัน ตลอดทั้ง3ยกแหละครับ9 นาที
Right, ladies and gentlemen, please give it up for our winner from the blue corner.
โอ้และเป็นมอสซาฟานะครับอาศัยลูกเดินเลยครับ เอาชนะคะแนนมังกรขาวแปะมินบุรีไปได้